สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky นะคะ วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาเรียนประโยคนะคะ หรือว่าเราจะมาตั้งคำถามแล้วเราจะตอบด้วยนะคะ วันนี้มี 2 เวอร์ชันเนาะถามแล้วก็ตอบนะคะ นั่นก็คือ 30 ประโยคถามตอบนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะ เธอจะไปแล้วเหรอ Gehst du jetzt? Gehst du jetzt? ตอบค่ะ Ja, ich gehe jetzt. Ja, ich gehe jetzt. ใช่ ฉันจะไปแล้ว Magst du mich? Magst du mich? ชอบฉันไหม Ja, ich mag dich. Ja, ich mag dich. ค่ะ ฉันชอบเธอ Liebst du mich? Liebst du mich? เธอรักฉันไหม Ja, ich liebe dich. Ja, ich liebe dich. ค่ะ ฉันรักเธอ Gehen wir einkaufen? Gehen wir einkaufen? เราไปซื้อของกันไหม Ja, gerne. Ja, gerne. ค่ะ ได้สิ ค่ะ ยินดีค่ะ Bekomme ich etwas dafür? Bekomme ich etwas dafür? ฉันจะได้อะไรไหม Ja, natürlich. Ja, natürlich. แน่นอนอยู่แล้ว Bekomme ich Geld? Bekomme ich Geld? ฉันจะได้เงินไหม Ja, sicher. Ja, sicher. ค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว Siehst du das? Siehst du das? เธอเห็นนั่นไหม Nein, leider nicht. Nein, leider nicht. ไม่ ฉันไม่เห็น Ist das überall so? Ist das überall so? เป็นแบบนี้กันทุกที่เลยใช่ไหม Ich glaube ja. Ich glaube ja. ฉันคิดว่าใช่นะ Magst du gern Sport? Magst du gern Sport? เธอชอบออกกำลังกายไหม Ja, jeden Tag. Ja, jeden Tag. ค่ะ ทุกวันค่ะ Gefällt dir die Jacke? Gefällt dir die Jacke? เธอชอบเสื้อกันหนาวตัวนี้ไหม Ja, sie gefällt mir sehr. Ja, sie gefällt mir sehr. ค่ะ ฉันชอบเสื้อกันหนาวตัวนี้มาก Kommst du zur Party? Kommst du zur Party? เธอจะมางานเลี้ยงไหม Ja, sicher. Ja, sicher. แน่นอนอยู่แล้ว Wohnst du hier? Wohnst du hier?
เธออาศัยอยู่ที่นี่ใช่ไหม Ja, ich wohne hier. Ja, ich wohne hier. ใช่ ฉันอาศัยอยู่ที่นี่ Kochst du jetzt? Kochst du jetzt? เธอจะทำอาหารตอนนี้เลยใช่ไหม Ja, ich koche jetzt. Ja, ich koche jetzt. ค่ะ ฉันจะทำตอนนี้เลย Nehmen Sie die Tasche. Nehmen Sie die Tasche. คุณจะเอากระเป๋าใบนี้เลยใช่ไหมคะ Ja klar. Ja klar. ค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว Rufst du mich an? Rufst du mich an? เธอจะโทรมาหาฉันไหม Ja, sicher. Ja, sicher. แน่นอนอยู่แล้ว โอเคค่ะ ประโยคเราก็ได้รู้กันไปแล้วเนาะว่าถามแบบนี้ตอบยังไงนะคะ หลายคนก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องนึกถึงแกรมมาค่ะ เราสามารถท่องจำได้เลยแล้วเอาไปพูดเลยนะคะ เราจะได้ประโยคที่สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเราพูดเนี่ยเราจะตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.